กระทืบได้แต่แค่ห้ามปล้นนะ
กระทืบเลยห้ามปล้น
ห้ามปล้นกระทืบเลยกระทืบเลย
ลั่นลั่น
แต่ถ้าถ้ามันสวนมันโดนนะถ้ามันสวน
กลับมาเบี้ยว
เอ้ยแล้วแล้ว
ครับบอสคนไหน
พี่บังเลยน้องเนี่ย
เอาเลย
แต่อย่าเพิ่งเจอแล้วแทงไหมแบบ
มากูขึ้นมาเถอะ
ไม่ไม่เธอแทงได้เลย
กระทืบเลยกระทืบเลย
เลย
ห้ามปล้นนะฟังนะห้ามปล้นนะ
อย่างโง่นะอย่างโง่นะ
อย่าโง่เหมือนอย่าโง่เหมือนอย่าโง่เหมือน
อย่าอยู่เหมือนนายนะอย่าอยู่เหมือนนายนะ
ไอ้หลอดอยู่นี่
อันนี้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 กวาดตามร้านสภามันหาเปลี่ยนชุดแล้ว
มันมันเข้า เอ เอฟ เค ได้เหรอวะ
ผมซัดมันไปแล้วตัวนึงอยู่กับบอส
เออ
แล้วตอนนี้มันหนีเข้าวาร์ปได้วะ
เออมันเข้า เอ เอฟ เค ได้เหรอวะ
เข้าได้เข้าได้
ได้เหรอป่ะเพราะยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้น story นี่
ยังก็ดักแม่งว่ะไอ้เหี้ย
เราบ้าเลยเราเราอยากให้กูกูละกูบ้ากูล่ามึงแน่
ร้านร้านไหนมีไกลเรียนเอ้ยเอ้ยอะไรวะ
เอ็มเค
คุยดีกว่า
ใจเย็นน้อง
ใจเย็นเถอะใจเย็นใจเย็นไอเดี๋ยวบ้าจัดเลยนี่หว่า
ไม่เย็นแล้ว
ไอเดี๋ยว
เนี่ยวันนี้อ่ะวันนี้อยากตีวันนี้
บ้าแล้ว ฮัลโหลอย่าลืมอย่าลืมด้วยคนถือกงถือกล้องอ่ะอย่าลืมด้วย
โอ้ยหายหายหมดบ้าน
เพื่อเพื่อมีนาโนยิงเบอร์นาโนก่อนมา
เข้าไปเอาเข้าไปเอามันใน เอ เอฟ เค ได้เลยปะไม่ไหวแล้วว่ะ
เยี่ยมแม่งหายหมดเลยไปไปดูเบลล่านี้
เฮ้ยมันขายยาอยู่มันขายยาอยู่
เอาเลยค่ะเอาเลย
ด้วยขายยา
มามามา
ตรงไหนกด
ไม่ได้
กด
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ก็ไม่
ปั๊มไปเลยปั๊มไปเลย
กูจะ
บัมบัมรถมันบัมรถมันให้โดนตลอจับบัมรถมัน
เออบัมบัมมัน
มึงบัมรถมันดิ
แต่แกงแต่แกงแต่แกง
มาแล้วกูบัมได้เลยไหนอยู่ไหนวะ
แกงแต่แกงกูจะกดทีไปแล้วนี่
เออบัมเลยบัมดิบัมดิบัมดิ
กู
น้อง
เฮ้ยมันขายยาอะไร
อยู่เห็นปะน่ะมึงเห็นไหม
ปั๊มแล้ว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 ก่อน
อันนี้กูไอ้ควาย
ตีตรงไหนบอกจุดหน่อย
ไอ้แต่ตะแกงแต่ตะแกง
กดจีแล้ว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 เอ้ยบอ
หนีบ้านดิ
ไอ้บอสแล้ว
บ๊อบลั่นเลย
กูว่ากูว่าไอ้เหี้ยซานต้าคือใครน่ะ
เฮ้ยฮัลโหลขอขอคนนึงใส่หน้ากากเป็นโจรหน่อยมาปล้นที่จุด
อันนี้เขาบอกเป็นหมอพี่บอก
มึงให้หัวซานต้าปล้นเลยละแล้วมึงบอกหัวซานต้าปล้นเลย
ฮัลโหลฮัลโหลตรงตรงนี้ใครอยากเป็นโจรมึงปล้นเลยนะไอ้เหี้ยเนี่ยมึงปล้นได้เลยใครเป็นโจรอ่ะมันจำมึงไม่ได้ใส่หน้ากากอยู่อ่ะ
หายอีกหายอีกหายอีก
หายอีกหายอีก
เป็นโจรมาปล้นมันได้ป่าวะไอ้เหี้ย
ไปเป็นโจรดิมึงไปเป็นโจรดิ
เราจะ
กูได้รถ
เดี๋ยวแม่งชุบเชื่อดิ
เฮ้ยขโมยรถมาหน่อย
เราเต็มบบ
ไม่รู้ที่อะไรอ่ะ
เฮ้ยไปไปไปดูเบลล่างนี้ไปดูเบลล่างนี้ไปดูเบลล่างนี้
ฟิวโลเพกลับมาแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
ดูเวลางดิ
รถแม่งได้เหี้ย
ฟังกูนะมึงเจอมันใส่เสื้อที่ไหนมึงแทงมันให้หมดนะไอ้สัตว์
ได้เลยครับ
ที่ไหนมึงเอาให้หมดน้องห้ามปล้นแค่นั้นแหละถ้ามันตีสุดของค่อยปล้น
ดูของในตัวด้วยนะเว้ย
มันทนได้ก็ทนไม่ไหวไอ้เหี้ยกูคอนเทนต์กูไอ้เหี้ย
มันเน้น
มาอยู่แล้ว
กลับมาเบี้ยวแล้วไอ้สัตว์
เราแม่งดีเหี้ย
มันฟ้องสภาอยู่แล้ว จีเรื่องอะไรครับ
ไอ้แม่สภาคุยแล้วเมื่อกี้สภาบอกตีได้พี่
ตีได้ตีได้มันแค่ไม่ได้ แต่มันแค่ซื้อเรื่องไม่ได้บอส เออกูโก
ตรงนั้นโกเยอะเนี่ย
โอ้ยหายหมดเมืองเลยเมื่อกี้
ได้ยินอยู่เมื่อกี้พี่เทียวตรงนั้นนะผมได้ยินอยู่
แต่อะไรไม่ได้วะ
เฮ้ยเร็วล่างนี้
เรือล่างเหรอกำลังไปกำลังไปกำลังไป
ไหนตรงไหนตรงไหน
กระทืบดิกระทืบดิกระทืบดิ
กำลังไปกำลังไปกำลังไป รถรถมันถูกเนื้อจริงเหรอวะไอ้เหี้ย
มันมึงกระทืบมันไอ้กูเอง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 
พี่บ๊อบพี่บ๊อบ
กูเองแหละกูเองแหละ
ไอ้ตรงที่
เอามันลงมาดิ
มันมันมีคนมาชุบ
เอาเลยเอาเลยครับบอสเอาเลยครับ
มึงก็เอามันดิขิง
มึงก็ตีมันด้วยอ่ะไอ้ใครชุบมันอ่ะ
ไหนไอตัวชุบอยู่ไหนอ้าวไอเฮียนี่ชุบไอเฮียไป
เอามันดิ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 
ที่เดิมที่เดิมที่เดิมข้างหลังข้างหลัง
เฮียนี่ด้วยแม่งชุบเนี่ย
จีผมจีผม
อะไรกายเจอเหรอ
มันชุบมันชุบมันชุบไอที่เดิม
มามามากูขอ
ไอ้ของไอ้กายคือจีที่เดิมใช่ป่ะ
ใช่ใช่
ตรงตรงที่พี่บ๊อบ
หมดรอบหมดรอบ
ไม่ไม่มันมันวิ่งออกไป
อันนี้ใครวะนาย
แป๊บนึงผมจะไล่ไอติม
ลงรางน้ำลงรางน้
ผมทำไอ้นี่อยู่ผมไม่กินไม่ไอติม
อย่ามาเนียในศาสตร์กูจำเสียง
ได้ยัง
ไอ้เหี้ยนี่ เอ็ม เค นะไอ้เหี้ย
ผมไม่ได้อยู่ในแก๊งครับ
ของผมเสียวเงี้ย เอ็ม เค ชัวร์
ไหนไหนคุกเข่าดิคุกเข่าดิคุกเข่าดิ
มึง
ไม่รอคุกเข่ากูจะดูบัตรแก๊งถ้าถ้าถ้ามีเดี๋ยวกูอะไร
กูจำเสียงมันได้มันด่ากูจำไม่เนี่ย
ไหนคุกเข่าดิ
ไอ้นี่มีแกงทิกเก็ตนะแต่ไม่ได้มอง
อยู่ไหนกันแล้วเฮ้ยโหล
ไม่ไม่แทงผมตายก็ได้ผมกดไวไม่ได้
ผมไปไหนกันเนี่ย
ไหนคุกเข่าดิคุกเข่าคุกเข่า
ผมกดไวไม่ได้จริง
ไอ้เปิ้ลเปิ้ลถือกล้องไปดิเดี๋ยวเผื่อมันให้เหลี่ยมกูแทงประชาชน
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
คุกเข่าดิคุกเข่าดิไม่เคปะเนี่ย
ซุ่มดูอยู่
แล้วก็โดนบอสอะ
ไม่มีจริง
เออโดนดิโดนกู
ถามพี่บาวก็ได้
นี่ดิน้อง
เออสวยงั้นเราเปิ้ล
อะไรวะ
ไม่เป็นไร
เอ็ม เค
ไม่มันบอกมันไม่ได้อยู่ในเคแต่กูบอกให้มันคุกเข่ามันไม่คุก
แล้วดูสวยยัง
มี ticket
มึงลองดูดิ
ตัวมีอยู่แล้วแต่แค่ไม่มีคนใจแก
โหวันนี้กูมารอบคอบ
ไอ้เหี้ยคุยไอ้เหี้ย
ไอ้เปิ้ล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 
พี่ครับขอแลกติมหน่อยได้ไหมผมทำภารกิจอยู่ครับ
ได้ครับ
เลขหนึ่งหนึ่งแปดสามครับพี่
แล้วไม่เปิ้ลมันจะรู้ได้ไงวะ
ลาลาไปมูฟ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 
พี่พี่ละไม่ใช่ไอ้นี่ไม่ใช่เลยไอ้นี่ไอ้นี่นามสกุลซอสซอสอะไรของมันก็ไม่รู้
เปิ้ลเปิ้ลเอารถคันนี้ไปขับเปิ้ลเปิ้ลเนี่ยคันนี้
ไปต่อยน้อง
เจมเคที่สภากูเจมเค
เอาคันนี้ไปขับเอาคันนี้ไปขับเลย
สามโพส
เลยเหรอ
ไหน
สามโพส
มาลองฟ้องสภาเนี่ยเลย
รถตีอยู่ไหนวะ
สามโพส
ไอ้ติ๊งติ๊งเอาคันนี้ไปขับเลยติ๊งเปิ้ลเปิ้ลเอาคันนี้ไปขับ
ตีแม่งตีแม่งคาสภาเลยตีแม่งคาสภาเลย
คันนี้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 เนี่ยคันนี้เอาไปขับเลย
ขอบคุณครับพี่ละ
ว่างสามห้าว่าง
มารถกูไหม
ไหนอะแล้วไหนรถตีอะ ไปดิไปดิไปดิ
พี่เบาไปไหนเลยพี่เบา
นี่อยู่หน้าหน้า
ไอทีมมึงขับเห็นสะพานกันเหรอวะ
หัวเขียวหน้าคล้ายแก๊งเราจัดเลยเมื่อคล้ายๆพี่โจหรือเปล่าวะเห็นไปอยู่ เอ็ม เค เค ไม่รู้ใคร เขียวเป็นพี่โจได้แหละ
วันนี้ยังไงมีความสุขกันเลย
อยากให้โจลั่นว่ะ
กูว่าไอ้เหี้ยโจกูว่ามันด่าพี่ได้เลยไอ้เหี้ย
ตีได้ตีกับมันอนุมัติทุกทุกเรื่องนะ
เตือนวงการ
ให้หมดทุกเรื่องเลยเฮีย
โอ้แล้วบอสอะบอสไฟเขียว
แม็กเมาดิเมาไอ้สกิลอาวุธดิแม็กที่สภา
ไอ้นาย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 คนเดิมคนเดิมกิ่งให้หน่อยกิ่งให้หน่อยยังอยู่ไหมยังอยู่ไหม
อ่า
ดูดู
ดูแวะดูร้านสภาสี
อยู่ไหมนายอยู่ไหมไม่มีแถว
เป็นไงไอ้หน้าสภาเป็นไงบ้างวะมันหนีมันอยู่ข้างในอ่ะ
ข้างในดิ
มาดิ
ออกมาก็โดนอ่ะระวังนะเว้ยมันอาจจะให้ไปไปรอแล้วมันพวกพวกมันเปลี่ยนชุดนะเว้ย
ไอเราเราใครไม่ได้ทำอะไรมึงว่อนหา
มึงหาว่อนเลยมึงหาว่อนเลยไอ้เปียกไอ้ติ้งอ่ะมึงว่อนดิไอ้เปเลอร์เปอร์อ่ะ
ทีมอยู่มึงเอาเลยนะ
มึงเช็คให้หมดเลยตัวไหนแบบว่าเนี่ยใส่ฮูดแก๊งใส่ฮูดธรรมดาเช็คให้หมดอ่ะ
ตัวไหนตัวไหนตัวไหนไม่แน่ใจอะไรให้เพื่อนถือกล้องก่อนชัวร์ๆไปเลยนี่บอยมันเรียกแล้วว่ะ
มาแล้ว
มาเร็ว
สล็อตสล็อตพร้อมแล้ว
งอมแล้วเหรอใส่กันเลยว่า
ไอ้เหี้ย
เขาบอกคนละพันบำเพ็ญอ่ะ
ไอ้เหี้ยพี่กอฟไม่พูดอยู่นะพี่
คนละคนละห้าล้านมาคนละห้าล้านคนละพัน
คนละพันบำเพ็ญไอ้เดียว
อ๋อคุยกับสภาเด็ก
โอ้โหเว้ยกันไป
เราเดี๋ยวเดี๋ยวถึงไม่ได้เอาคิดถึง
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงไอ้ดำอ่ะข้างหลังอ่ะมันแต่งตัวเป็นไอ้โจ
แต่งตัวไปโจแต่งตัวไปโจเฮีย
ไอ้เหี้ย